โดยทางด้านของแม่ทัพภาคที่ สี่ ค่ะ ร่วมกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า นะคะ ลงเยี่ยมค่ะ ในส่วนของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลานะคะ พร้อมกับสวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วก็หารือในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็ง แล้วก็แก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ สี่ พร้อมด้วยพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า และคณะเข้าพบปะเยี่ยมเยียนอวยพรปีใหม่ค่ะนายสามะแอฮารี ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาในโอกาสนี้นะคะก็ได้พูดคุยปรึกษาหารือถึงข้อปฏิบัติต่างๆที่สำคัญค่ะอันเป็นการสร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ต่อไปโดยแม่ทัพภาคที่ สี่ ค่ะก็ได้กล่าวนะคะว่าในวันนี้ค่ะถือเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาพบปะเยี่ยมเยียนผู้นำศาสนาในพื้นที่เพื่อที่จะร่วมพูดคุยหารือสร้างสัมพันธ์อันดีต่อกันแสวงหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันสิ่งไหนที่ถือเป็นการปฏิบัติและสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่โดยส่วนรวมแล้วนะคะก็จะยึดถือปฏิบัติต่อไปแต่ยังคงอาศัยความร่วมมือจากผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและผู้นำศาสนาเป็นหลักสำคัญในการสร้างความเข้าใจให้กับคนในพื้นที่สำหรับเหตุการณ์ก่อกวนที่ผ่านมาค่ะจะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนร่วมปฏิเสธความรุนแรงในทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนจะเป็นพลังสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนหน่วยงานรัฐในการเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหายุติความรุนแรงด้วยภายใต้คำสอนตามหลักศาสนาเพื่อให้เกิดความสันติสุขอย่างยั่งยืนและตลอดไปค่ะ